แจกพิกัด 5 ร้านเด็ดที่ sapporo คัดไว้แล้วว่าปังไม่มีในรีวิวไทยแน่นอน
ยังไงกด save ไว้แล้วไปตามเลย
ร้านแรกเลยทุกคน Minaminchi บาร์อิซากายะ signature เมนูจะเป็นข้าวหน้าล้นในกล่องไม้ในรูปแบบต่างๆ อย่างแบบอูนิคู่กับอิกุระแน่นๆ แบบนี้แล้วหมิวตัดสินใจกินเป็นจานเด็ดของเขาที่เป็นสามเซียนอูนิอิกุระแล้วก็เนื้อวากิวราคาของสามเซียนอยู่ที่
จ้ะ
มันคือร้านเด็ดร้านดังที่ไม่มีคนไทยรู้แน่นอน
2,800 มาเกาะฮอกไกโดทั้งทีก็ไปตำซีฟู้ดต่อกันที่นิโจมาร์เก็ตร้านชื่อว่าดอนเบะหลักของเขาก็ยังเป็นข้าวด้งหน้าซีปลาดิบสดๆ
เมนู ฟู้ด
เวลากินเสร็จคือแบบมึน
สดไปหมด
ทั้งอูนิกับไข่ปลาแซลมอนที่
ร้าน
3 ขอเปลี่ยน category มาเอาใจ beef lover บ้าง เพราะมันคือร้านเนื้อพรีเมียมวากิวสุกิยากิ
ที่ร้าน
Gyu-no Ishizaki เนื้อคือจะมีทั้งแบบ
เนื้อ
set menu หรือจะเป็น à la carte ความดีของร้านนี้คือปิดดึกมาต่อกันที่ร้านโอมากาเสะคนญี่ปุ่นบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่ดีที่สุดใน
แต่จะ
sapporo คือตั้งแต่กินมาคือรู้สึกว่าอร่อยและคุ้มราคาแบบเวอร์มันแค่ 4,000 กว่าบาทอะแต่มีทั้งหมดแบบ 17 คอร์สง่ายๆ
ก็
แต่คือรสชาติก็คือแบบสดจบ move on มาที่ร้านสุดท้ายเลยคือจะไม่พูดไม่ได้ที่ถูกใจคนไทยทุกคนแน่นอนร้านโยชิอุชิ
เพราะเป็นประเภท ร้าน
yakiniku จะเป็น
เมนู
set course ที่มีหลาย ๆ แบบ เราจะเลือกเป็น premium course ที่ตกต่อหัวอยู่ที่ 11,550 เยน มีทั้งแบบกินเป็นแบบปิ้งย่าง หรือจะกินเป็นแบบซูชิดิบ ๆ เลย
รวมไปถึงแบบอาหารที่ทำให้อยู่ท้องอย่างพวกแบบข้าวแล้วก็แบบของหวาน
หรือใครไม่อิ่ม หรืออยากกินเมนูอื่น ๆ ก็สั่ง à la carte แยกได้นี่แหละมิวมัดรวมมาให้แล้ว
เนี่ย
5 ร้านเด็ดที่ sapporo ใครมีแผนจะไปยังไงไปตามกันได้เลยนะ
ใคร